สวัสดีค่ะมะนาวจากเพจเซลล์มะนาวฮอนด้าค่ะ วันนี้มะนาวมารีวิวนะคะ วิธีการใช้งานรถยนต์ HondaCity Hatchback รุ่น SV ไม่แน่ใจว่ารีวิวไปหรือยัง แต่ก็จะรีวิวอีกนะคะ ก็ เอาแบบว่าง่ายๆ รวดเร็วรวดเร็วนะคะ ที่เราใช้กันเป็นประจำเลยเนาะ ตอนนี้นะคะมะนาวสตาร์ทรถอยู่นะคะ ภายในรถต้องมีกุญแจนะคะ หน้าตากุญแจประมาณนี้จะมีทั้งหมดด้วยกัน 2 ดอกให้เลือกใช้ดอกใดดอกหนึ่งเท่านั้นนะคะ ก็สำหรับหน้าตากุญแจนะคะเขาก็จะมีปุ่มล็อกรถนะคะ แล้วก็ปลดล็อกรถเนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ เข้ามาแล้วก็ทำการเหยียบเบรกนะคะ กดที่ปุ่มสตาร์ทนะคะ ตอนนี้มะนาวสตาร์ทรถแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มจากทางด้านขวามือเนาะ ปุ่มนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มพับกระจกค่ะ แล้วก็ ปรับกระจกด้านซ้ายด้านขวานะคะ ถ้าเราจะปรับด้านซ้ายเราก็ดันไปซ้ายสุด จะปรับไปขวาเราก็ดันไปขวาสุดนะคะ แล้วก็ปรับองศาให้เหมาะกับเขาเรียกว่าทัศนวิสัยของเรานะคะ เพื่อความปลอดภัยด้วย ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม central lock นะคะขึ้นรถมาก็แนะนำล็อกรถเลยนะคะ ปุ่มล็อกกระจกทั้ง 4 บานนะคะ แล้วก็สำหรับกระจก บานด้านฝั่งคนขับนะคะ ก็คือฝั่งเราเนี่ยสามารถกดครั้งเดียวอ่ะก็ลงออโต้หรือว่ากดขึ้นหนึ่งครั้งก็ขึ้นออโต้นะคะ แต่อีก 3 บานเราก็ยังควบคุมได้อยู่นะ ถัดมาระบบนี้เป็นระบบ VSA นะคะ ที่ช่วยควบคุมการทรงตัวของรถเราเนี่ย ให้ขับได้อย่างราบรื่นนะคะ ไม่โค้ง ก็ระบบนี้ทำงานอัตโนมัตินะคะ จะไม่โชว์รูปสัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นที่มาตรวัดนะคะ ถ้าขึ้นโชว์หรือมีอะไรแปลกๆที่มาตรวัดนะคะ นอกเหนือจากนี้ก็ นำรถนะคะเข้าเช็คศูนย์นะคะ เช็คระบบนะว่าเกิดจากอะไร เช็คศูนย์ใกล้บ้านนะคะ แล้วก็ถัดมาที่เปิดฝาถังน้ำมันจะอยู่บริเวณนี้นะคะ ใช้วิธีการ ดึงเข้าหาตัวเรานะคะ แล้วก็ บริเวณที่เปิดฝากระโปรงรถด้านหน้านะคะ ใช้วิธีดึงหาเข้าตัวเราเช่นเดียวกัน ถัดมาก็ที่พวงมาลัยเลยนะคะ ที่พวงมาลัยก็สำหรับรุ่น SV นะคะเขาก็จะหุ้มด้วยหนังเนาะแล้วก็จะมีปุ่มสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ที่บริเวณนี้นะคะ ถ้าเรากดเนาะมันก็จะทำงานสัมพันธ์กันนะคะ สามารถรับสายวางสายได้นะคะ ที่พวงมาลัยสามารถสั่งการด้วยเสียง Siri บีบแตรบีบบริเวณนี้นะคะ ถัดมาที่ทางขวามือของพวงมาลัยเรา จะเป็นสวิตช์กั้นไฟหน้านะคะต่างๆเนาะด้านในสุดหมุนแป๊กหนึ่งตรงนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกต้องเปิดไฟหรี่ด้วยนะคะ จะมี สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ขึ้นที่มาตรวัดนะ ไฟตัดหมอกเราก็จะติดนะคะ แต่ถ้าจะเปิดไฟขับรถตอนกลางคืนค่ะหมุนอีกแป๊กหนึ่ง ไฟตัดหมอกช่วยในเรื่องของอะไรนะคะ ก็เพิ่มความสว่างนะคะ ในการขับรถมากยิ่งขึ้นนะ อย่างเช่นแบบมีฝนตกหนักหมอกลงจัดเงี้ยค่ะ ไฟตัดหมอกชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ ก็จะทำให้เราเห็น อะไรได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ถ้าเราต้องการเปิดไฟสูงล่ะก็ผลักออกนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ไฟสูงขึ้นด้วยที่มาตรวัด เปิดไฟเลี้ยวซ้ายผลักขึ้นนะคะ เปิดไฟเลี้ยวขวาผลักลง สำหรับ การที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นในเรื่องของการปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็รถที่เป็น 5 ประตู จะมีการปัดน้ำฝนด้านหลังวิธีการเปิดให้ บิดแป๊กหนึ่งนะคะ ถ้าเราหมุนอีกแป๊กหนึ่งเขาจะทำงานอัตโนมัติ ถ้าเราหมุนแป๊กเดียวเขาก็จะมาแค่ครั้งเดียว ถ้าเราต้องการให้มีน้ำฉีดออกกระจกนะคะ ก็หมุนสุดเลย แล้วก็สำหรับ การปัดน้ำฝนด้านหน้าล่ะนะคะ ถ้าเราผลักขึ้น ก็จะเป็นตามแรงมือเราหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าจะให้ทำงานออโต้ให้ผลักลง แล้วก็สำหรับปุ่มนี้นะคะ เอาไว้รีเซ็ตตั้งค่าในส่วนของมาตรวัด มาตรวัดมีอะไรบ้าง วงกลมด้านซ้ายจะเป็นวัดรอบเครื่องนะคะ วงกลมด้านขวาจะเป็นวัดความเร็วที่เราขับนั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับเส้นๆนะคะ เส้นตรงเนี้ย เส้นตรงนี้ทั้งสองเส้นนะคะ ถ้าเปลี่ยนสีตรงนี้ไม่ต้องตกใจ เขาจะดูจากพฤติกรรมการขับขี่ของเรา ถ้าเราขับแบบประหยัดน้ำมันนะคะ ก็จะขึ้นเป็นไฟสีเขียว ประหยัดนะที่นี้ก็คือเช่นเราขับแบบ 80 ตลอดเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะขึ้นเป็นเส้นสีเขียวด้านข้างนะคะ ปุ่มนี้ก็ถ้าเรากด นะคะเขาก็จะบอกได้นะว่าน้ำมันที่มีตอนนี้วิ่งไปได้อีกกี่กิโลค่อยไปเติมนะคะ AVG ค่าเฉลี่ย อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันตอนนี้กินไปแล้วกี่กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ก็ดูตรงนี้ก็ได้ Trip N และ Trip E ก็เป็นการจับระยะมีให้ทั้งสองรอบนะคะสองอย่าง ถัดมาหน้าตาแบบนี้ ถ้ามี สัญลักษณ์รูปประแจ แล้วก็สัญลักษณ์ที่เป็นตัวอักษร A หรือ B สลับกันนะคะ แล้วก็จำนวนตัวเลข ก็คือจะเป็นการบ่งบอกว่าเนี่ยอีกประมาณเท่านี้ให้ไปเช็คระยะนะคะ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าขึ้นมา 1,500 กิโลเนี่ย ขับไปอีกเดี๋ยวตัวเลขเขาจะลดลงนะคะ ก็นำรถค่อยเข้าไปเช็คระยะนะคะ ไม่ใช่ขึ้นปุ๊บไปเช็คปั๊บนะคะ แล้วก็ถ้าไม่มีเวลาไปเช็คจริงๆ ก็อย่าเกิน ระยะมากนะคะ ไม่แนะนำเนาะ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการตั้งนาฬิกานะคะ เลขข้างบนเลขนาฬิกานะคะ เลข5เลขกิโลรวม P ตำแหน่งเกียร์นะคะ 37 องศาก็คือณตอนนี้ที่มะนาวถ่ายอยู่นะคะ ข้างนอกของรถยนต์ 37 องศา ถังน้ำมันนะคะ เขาชี้ไว้ด้านซ้ายมืออยู่ทางด้านซ้ายมือแล้วนะ ก็จะเป็นระดับที่มีน้ำมันที่มีอยู่ในถังนะคะ ถัดมาหน้าจอเครื่องเสียงเราทัชสกรีนได้นะคะ ขนาด 8 นิ้วเลย รองรับ Apple CarPlay ใช้งานง่ายนะคะ เมนูภาษาไทย ถ้าเราต้องการเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรเราก็เข้าไปที่ธีมนะคะ แล้วก็ไปเปลี่ยน บริเวณแอร์นะคะ มีแอร์ออโต้ให้ ก็คือรถเราก็จะดูว่าข้างนอกร้อนขนาดไหน เขาก็จะปรับข้างในให้เย็นขนาดนั้นนะคะ อย่างเช่นตอนนี้ 37 เนี่ยเขาก็จะทำการปรับให้ แต่ถ้าอย่างมะนาวเนี่ย มะนาวจะไม่ค่อยชอบออโต้เท่าไหร่ เราก็กด มะนาวจะชอบแบบว่าปรับเองมากกว่านะคะ ก็กดที่ on off นะคะ ปิด สำหรับ on off จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ อุณหภูมิจะอยู่ทางด้านหมุนๆขวามือนะคะ โหมดของช่องแอร์นะคะ ก็จะอยู่บริเวณตรงกลางนะคะ ใช้หลักการหมุนเช่นเดียวกัน AC นะคะ ถ้า off เราก็จะไม่เย็นนะคะ เราต้อง on ไว้ ใช้การหมุนเวียนภายในรถค่ะ front ไล่ฝ้าด้านหน้านะคะ rear ไล่ฝ้าด้านหลังเนาะ Max Cool ชื่อบอกอยู่แล้ว ขึ้นรถมานะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ ก็ Max Cool ไปเลยค่ะ พอเย็นเสร็จแล้วเราก็ปรับมาแบบเดิมนะคะ ที่เราแบบตั้งค่าก็ได้นะสำหรับรถ รุ่น SV นะคะ ก็จะมีตำแหน่ง USB ด้านหน้าด้วยกัน 2 ตำแหน่ง ช่องจ่ายไฟสำรอง 1 ตำแหน่งนะคะ ถัดมาปุ่มนี้นะคะ ก็จะเป็น Idle Idle จะช่วยในเรื่องลดการใช้พลังงานที่สิ้นเปลืองของรถเรา ก็อารมณ์เหมือนกับว่าถ้าเราไปจอดรถติด เขาเรียกว่าไปยูเทิร์นรถนะคะแล้วรถเครื่องเราเนี่ยดับ แต่รถเราอ่ะไม่ได้ดับนะ แค่เครื่องยนต์อ่ะเขาเดินรอบในที่แบบว่าเบาลง เดินรอบในรอบที่เบาลงนะคะ เพื่อลดการใช้พลังงานที่สิ้นเปลือง ก็ช่วยให้รถเราประหยัดด้วย แต่ถ้าเราไม่อยากใช้ระบบนี้นะคะ ก็ให้ทำการปิดก็คือกด แล้วก็ให้สัญลักษณ์รูปแบบนี้ขึ้น คือโดยปกติเนี่ยทุกครั้งการสตาร์ทรถเนี่ยระบบนี้นะคะจะทำงานอัตโนมัติ แต่ถ้าแบบว่าเราไม่ชินเราตกใจนะคะ กดเพื่อปิดระบบ แต่ถัดมาข้างๆกัน Econ นะคะ Econ ชื่อก็บอกอยู่แล้วประหยัด พลังงานนะคะ ก็ช่วยประหยัดอยู่แล้วแต่แนะนำให้ใช้ ในเมืองเท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราต้องการแบบทำความเร็วเดินทางไกลอย่างเงี้ยค่ะเขาจะไปหน่วงความเร็วเราจะทำให้รถเราอืด แล้วก็จะทำให้แบบว่ารถเรากินน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าจะกดใช้ ก็กด ให้รูปใบไม้สีเขียวขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นการเปิดระบบใช้งาน ถ้าเราไม่ใช้เราก็แค่กดปิดค่ะ ถัดมานะคะบริเวณเกียร์ ช่องเสียบสลักกุญแจจะอยู่ตรงนี้นะคะ เวลาที่เราไปจอดรถซ้อนคัน P จอด R ถอยหลังสำหรับรุ่น SV เนี่ยเขาจะมีกล้องมองหลังใช่ไหมคะ ก็สามารถปรับมุมมองได้ถึง 3 ระดับ นะคะ ก็ประมาณนี้ เอาไว้ดูเผื่อมีแบบว่าสัตว์เลี้ยงเราหรือเด็กน้อยเรานะคะ ที่อยู่บริเวณด้านหลังเนี่ย ก็สามารถเช็คได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ถัดมาเกียร์ R เกียร์ถอยเนาะเมื่อกี้เกียร์ N เกียร์ว่าง ถ้าเราอยู่ ในตำแหน่งเกียร์ N แล้วสตาร์ทรถดับรถอันนี้เขาก็จะแบบว่าไม่ติดนะ เกียร์ D ได้ขับนะคะ เกียร์ S เนี่ยเอาไว้ใช้ขึ้นเนินก็ได้นะคะ หรือว่าต้องการกำลังสูงๆนะคะ ในการแบบว่าขับรถนะเนาะ แต่ก็อาจจะมีในเรื่องของการเปลืองน้ำมันนิดนึงนะคะ ก็ถ้าขับปกติก็เกียร์ D ก็ได้ เบรกมือนะคะ ตอนนี้ปลดอยู่ ถ้าดึงขึ้นก็ดึงแค่นี้ค่ะ ไม่ต้องดึงแบบ แรงๆนะคะ ดึงเท่านี้สัญลักษณ์ก็ขึ้นแล้ว ด้านหน้าก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับกล้องแท้ก็ต้องไปเชื่อมต่อที่แอปพลิเคชันนะคะ ด้านหน้าก็จะมีไฟส่องให้ รุ่น SV ก็เป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ ขายดีมากๆเลย ก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็คอมเมนต์มาสอบถามมาคุยกันได้เลยนะคะ ใช้งานง่ายนะสำหรับ Honda City Hatchback รวมถึง Honda City ที่เป็นเทอร์โบ4ประตูก็ใช้งานง่ายเช่นเดียวกันค่ะ ก็สำหรับวิธีการใช้งานนะคะ แบบง่ายคร่าวๆที่เราได้ใช้ทั่วไปนะคะ ก็จะประมาณนี้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ